ตรงนี้ค่ะทุกคน อ้าว ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ค่ะ เต้าหู้ ถั่ว นะคะ นี่ เป่ากระทะก่อน ว้า
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่ตลาดนัดพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ คลิปนี้นะคะ โมจะมาถ่ายร้านขนมเบื้องญวนค่ะ ซึ่งลูกค้าต่อคิวยาวเลยนะคะ แล้วก็ลีลาของเขาไม่ธรรมดาเลยค่ะ ทุกคนลีลานี่ขั้นเทพเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นั่นคือร้านขนมเบื้องญวนป้าติ๋ววัดไทรค่ะ คิวยาวมากทุกคนดูค่ะ โห นี่คิวยาวมากนะคะ อันนี้เป็นป้ายร้านนะคะ โห มาถ่ายแล้วหลายช่องมากๆเลยนะคะ วัดไทร ไข่ลอยค่ะ ก็จะเห็นเป็นมีถั่วนะคะ อันนี้ใช่โป๊หวานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเต้าหู้ แล้วก็อันนี้เป็น มะพร้าวผัด อ๋อ นี่แป้งของเขานะคะ นี่เป่ากระทะก่อน ว้า เขาก็มีแบบ 2เตาไว้สำหรับทอดให้มันกรอบๆด้วยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะคือเนี่ยค่ะ แผ่แป้งเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่เครื่องนะคะ ก็จะเห็นเป็นถั่วงอกค่ะ แต่ลีลาเขาแบบนี้นะ หมุนเตาตลอดอย่างนี้นะคะ
ถ้าน้องนามมันไม่รู้จักเหรอน้องนามแก ใช่ไหมคะ
เอาไปลง TikTok ใช่ไหมคะ
YouTube เพจ TikTok ค่ะ 3 ช่องทางเลยค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ นี่
เออช่างมันเถอะแล้วไปไม่มีก็ไม่มี วันนี้ซื้อสแกนแล้วไม่ไรหรอกเดี๋ยวเก็บตังค์แก
บัตรคิวอยู่ข้างหน้านะคะพี่บัตรคิวอยู่ตรงหน้าร้านนี่จ้า นี่ค่ะพี่ ตรงนี้เลย
อ๋อ แล้วก็ใส่แป้งไปอีกนะคะ พอห่อเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
เราต่อตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ต่อเราตรงนู้น
โอ้ เออ เฮ้ย มีแบบนี้ด้วย นะคะน่า
เราก็ต่อแล้วก็ต้องต่อเราเพราะเรามาก่อนจะรู้เรามา
คนที่ต่อแถวอยู่ตรงนี้ก็ต่อเลยนะคะ
นี่ค่ะ
มาทีหลังก็เอาบัตรคิวนะจ๊ะว่าถ้าจะเดินไปไหว้
มาจากก็บัตรคิว
แม็กต่อคิวเลย
พระก่อนก็ได้
นี่ เขาใส่แป้งแล้วก็ใส่เป็นไข่นะคะ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องที่สุดแค่ให้หนูใส่คนนี้
ไม่ใช่ แม็กต่อคิวดิ
ได้สีชมพู แล้วฝรั่งมาให้เขาบัตรเขา
นี่ค่ะ เท่มาก นี่ค่ะ เขาก็จะหมุนกระทะนะคะ หมุนไป เป็นเทคนิคเหรอจ๊ะพ่อค้า หมุนกระทะตลอด อ๋อ อ๋อ แล้วก็นี่ อ๋อ นี่สุกแล้วไว้นู่นนะคะ
แค่หยิบกี่ใบ มาหยิบหลายใบ
โอ้ <laughs> เจ๋ง นะคะ นี่ เราดูกันใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ เริ่มจากใส่แป้งค่ะ แล้วก็แผ่ให้เต็มกระทะนะคะ เสร็จแล้วใส่ไข่ค่ะ เป็นไข่เป็ดนะคะ นี่ แล้วก็หมุน นะคะ หมุน
แล้วบัตรได้ หนูเลขอะไร3
ซื้อกันคนละแบบหลายชิ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเข้าร้านของเขาไม่ได้สั่งบัตรคิว
โอ้
สามสี่คนสบาย สามคนเดียวสั่งกัน
อ๋อ นี่อันที่เสร็จแล้วก็จะกรอบๆอย่างนี้เลยนะคะ
เขาไม่สบาย อันนี้เขาสั่งแล้ว
ทานกับน้ำจิ้มเหรอคะ นี่ ไม่ร้อนเหรอเนี่ยโอ้โห ร้อนนะใช้มือจับเลยอ่ะ อ๋อนี่ นี่นะคะเสร็จแล้วเขาก็ใช้แป้งเท ปะอีกทีหนึ่ง แล้วดูตรงนี้ค่ะทุกคน อ้าว ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ค่ะ นะคะ มีความกรอบมากๆเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ อันนั้นป้าติ๋วใช่ไหมคะ แม่ติ๋วใช่ไหมคะ <laughs> แม่สวัสดีค่ะ อ๋อเป็นคนทำน้ำจิ้มอยู่ด้านนั้นเหรอคะหั่นผักหั่นอะไรอ๋อนี่ไงสูตรป้าติ๋ว ขอบคุณค่ะนี่เรามาดูกันใหม่อีกทีนึงนะ
ไม่ว่านะไม่ว่านะ
นี่ ดูสิชอบตรงที่เขาแบบนี่นั่นกระทะอย่างนี้เลย โมก็เพิ่งเคยถ่ายขนมเบื้องญวนที่นี่ครั้งแรกนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยเคยถ่ายเลยแต่ร้านนี้คือแบบลีลาขั้นเทพแล้วลูกค้ารอเยอะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ นี่ นะคะ นี่เสร็จแล้วอ๋อ ด้านนู้นก็ไม่ธรรมดา นะคะ นี่ หมัก ห่อนะคะ ก็คือทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะนี่ใช้มือด้วยโอ้โห ร้อนแน่เลย แล้วก็แป้งแบบ ปิดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ดูค่ะทุกคนนี่ หมัก นะคะใส่เข้าไปค่ะทุกคน อันที่ใช้ได้โชว์หน่อยนะคะ ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร นี่เขากลับนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นกระทะที่ทำให้กรอบนะคะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวดูใกล้ๆกันอีกสักทีนะคะ นะคะ ไข่ค่ะใส่ลงไป มา
นี่จ้ะ กี่ชุดจ๊ะ
ก็คือเกลี่ยไข่ให้ทั่วแป้งนะคะให้มีความสุก ก่อนแล้วค่อยถึงใส่ถั่วงอกอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ถั่วงอกค่ะ ไชโป๊ เต้าหู้ ถั่ว นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ใบผักค่ะเรียบร้อยเขาก็จะห่อนะคะ นี่ หมับ นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็ใช้แป้งนะคะแบบว่าปิดรอยรั่วนิดนึงเพราะว่าจะนำไปทอดนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็สุกแล้ว นะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เฮ้ยเขาทำอย่างนี้ด้วย เขาทำอย่างนี้ก่อนคือให้กระทะเย็นๆก่อน นี่นะคะใส่ไข่ค่ะ โอ้วิธีทำของเขาเลิศ นะคะ ลูกค้าเพียบเลย
น้องคุณฟ้าได้บัตรคิวยังลูก
นะคะ
ได้บัตรคิวยังคะ หนูอ่ะ
ให้ดูกันอีกสักทีนะคะ มุมนี้กันบ้างนะคะ
ก็ ที่สุดกับป้ากับคนนี้พอดีแล้วก็ที่หนูบอกเขาเริ่มจับใหม่นะคะ ที่สุดกับเนี่ยป้าเสื้อสีชมพูกับป้าน้องมีบัตรแล้วลูก จับตัวมา
ดูนะคะ หาได้ตามเฉพาะตามงานนะคะ
นี่จะมาเอานี่เลย
ว้าวนี่นะคะ โอเค อ๋อนี่นะคะทุกคนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นะคะขายยังไงจ๊ะพ่อค้า
ชุดละ 50 บาทครับผมแค่ละ 50
ชุดละ อ๋อชุดละ50 บาท
จ้า
มีกี่ไส้อะคะ
มีสี่ไส้เนี่ยครับ
มี4ไส้
หนึ่งสองสามสี่สี่ไส้
รวมเป็น1ห่อนี่คือใส่ทั้ง4ไส้เลยปะคะ
ครับผม
อ๋อ
ใส่สี่ไส้ครับ
อ๋อ4ไส้เลยนี่ทุกคนดู
เออ
นะคะ
ถ้ากลับแล้วออกเลยอะได้
นี่สุกแล้ว
ใช่นะเขาเก็บเลย40 บาท
แดดมันจะร้อนหน่อยนะจ๊ะ
โอ้แดดร้อนมากเลย
เตาก็จะร้อนหน่อยนะจ๊ะอ่ยู่ใกล้
นี ขายวันไหนบ้างอาจารย์พ่อค้า
ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับผม
อ๋อขายที่งานเหรอ
ครับขายงานเจดีย์อย่างเดียวครับ
อ๋อ นอกเหนือจากนี้ขายที่ไหนอะคะ
ตลาดนัดครับ
ตลาดนัดพระสมุทรเจดีย์
ครับผม
อ๋อ
ตลาดนัดทุกวันศุกร์ครับ
ทุกวันศุกร์อ๋อ
วันศุกร์เสาร์
วันศุกร์วันเดียวเหรอคะตลาดนัด
ครับ
ค่ะ ลูกเขามาแล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
แล้ว ก็หลายนัดครับมันไปเป็นกองคาราวานนะที่ว่าหลายนัด
อ๋อ
วันศุกร์อยู่ที่เขตวงเวียนด้วย
อ๋อ ค่ะขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
เจ็ด เที่ยงอะครับเที่ยงประมาณบ่ายก็ถ่าย
เที่ยง เที่ยงบ่ายแล้วก็ขายไปยัน
ครับ ยันมืดนะครับ2
ของหมด
ทุ่มก็
2 ทุ่ม
เลิกแล้วครับเต็มที่2 ทุ่ม
ค่ะค่ะ
บ้านไกล
โอ้ยนี่ทุกคนสีสันน่ารับประทานมากเลย นะคะ เพิ่งเคยเห็นนะขนมเบื้องญวนที่ขายดีขนาดนี้นะคะลูกค้ารอคิวยาวมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะทำช้าไปหน่อย
อืม
หูกระทะมันขาด
ตอนนี้ขายประจำที่ตลาดนัดหรือว่าไปตามคาราวานต่างๆคะ
ครับไปตลาดตามคาราวานตลาดนัดครับผมแต่ตอนนี้หยุดไม่ขายก่อนหยุดตามงานวัดครับ
อ๋อตาม อ๋อรับ
เจ็ดนี้ก็ไปทุ่งคูอะใน
อ๋อ ขายตามงาน โอเคค่ะเขามี2เตาเลยเนาะ
ครับแล้วแต่นะครับเตาเดียวไม่ทันครับ
นี่ทำทีละ2 เตาชุดละ50 บาทนี่ค่ะทุกคนโมก็ราดน้ำจิ้มอาจาดเรียบร้อยแล้วนะคะของเขามีความกรอบมากเลยทุกคนดูดิ เห็นปะ โอเคเดี๋ยวเรากินกันเลยค่ะกินกันเลยนะคะนี่เป็นอย่างนี้เลย อืม ขนาดโมทิ้งไว้นานแล้วยังมีความกรอบอยู่เลยนะคะ น้ำจิ้มเขาหวานเปรี้ยวนะคะแล้วก็ กัดพริกไปคือมันพอดีเลยอ่ะ ดูไส้เขาดินี่ อืม หุย พอกัดพริกไปมันคือได้อ่ะ ของเขาอร่อยกว่าเจ้าอื่นจริงด้วยอ่ะ นี่ค่ะกินคำโอ๊ะโอ๊ะไปเลยค่ะทุกคน อื้อหือ ตัวแป้งเขาก็เด็ดนะ คือมันผสมผสานเข้ากันไปหมดเลย อร่อย อร่อยหยุดแบบหยุดไม่ได้อ่ะ อร่อยมาก อันนี้ไส้เน้นๆเลย อ้าว ทานเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel